สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอายอีกแล้วนะคะ i for Review Channel ค่ะอายค่ะจาก ฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะคะ โชว์รูมที่มียอดขายอันดับ 1 ของประเทศ 6 ปีซ้อนค่ะ และสุดหล่อคันนี้นะคะ DBL รุ่น XLT ค่ะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 902,000 และเกียร์ธรรมดาราคาจำหน่ายอยู่ที่ 857,000 นะคะ แล้วอายจะพาลูกค้าชม ว่าคันนี้แต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างค่ะ ไปกันเลยค่ะ มาค่ะ ไอจะพาลูกค้าชมนะคะ ในส่วนของ DBL รุ่น XLT ค่ะ ราคาจำหน่ายเกียร์ธรรมดาอยู่ที่ 857,000 นะคะ และเกียร์ออโต้จำหน่ายอยู่ที่ 902,000 นะคะ วันนี้สีขาวมาพร้อมกับชุดแต่ง F-150 spider ค่ะ ไอจะพาชมว่าแต่งอะไรไปบ้างนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าค่ะ กระจังหน้าในส่วนของ F-150 spider จะเป็นแบบชิ้นงานแบบใหญ่แบบนี้นะคะ ในส่วนของ F อักษร FORD ก็จะลูกค้าเลือกได้นะคะว่าเป็นแบบไหน อันนี้ลูกค้าเลือกเป็น FORD แบบสีแดงค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่งแบบนี้นะคะ ด้านล่างค่ะ เป็นกันชนนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วไฟตัว C แบบนี้ก็เรืองแสงนะคะ ในส่วนของไฟโฟมโปรเจคเตอร์ค่ะ ของ XLT นะคะ ไฟหน้าอัตโนมัตินะคะ ถัดมาด้านข้างค่ะ คิ้วล้อนะคะ เป็นแบบสีดำด้านมีหมุดนะคะ ขนาด 6 นิ้วค่ะ ล้อแม็กค่ะ ล้อแม็กเป็นยางมอนเตอร์นะคะ ลายดอกไม้ค่ะ ขนาดหน้ายางนะคะ 265 ค่ะ 70 นะคะ R16 ค่ะ มาพร้อมกับติดคิ้วกันสาดนะคะ แล้วก็ราวหลังคาค่ะ ขนาดฟิล์มลูกค้าเลือกเป็น 80 นะคะ ในส่วนของบานหน้านี่ 60 ค่ะ ลูกค้าเลือกขนาดฟิล์มได้นะคะ ลายสติกเกอร์ค่ะ ลูกค้าเลือกแบบได้เลยนะคะ ถัดมาด้านหลังค่ะ กระบะไลเนอร์นะคะ ชิ้นส่วนงานทั้งหมดนะคะด้านหน้ากระจังหน้า พอแต่งเสร็จเราก็คืนให้ลูกค้านะคะ รุ่น XLT ค่ะ กันชนหลังมีเซ็นเซอร์ถอย 4 จุดนะคะ ลายสติกเกอร์ลูกค้าเลือกมาติดตรงฝากระบะท้ายด้วยนะคะ มีไฟส่อง กระบะท้ายนะคะ แบบนี้เลย ไอจะพาชมนะคะในส่วนของภายในรถค่ะ พลาสติกยังไม่ได้แกะนะคะ ลูกค้าเลือกที่จะไม่แกะพลาสติกเนาะ รุ่นนี้ที่จัดแต่งให้ลูกค้าเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ หน้าจอสัมผัส 8 นิ้วค่ะ มีระบบลอมนะคะ ในส่วนของรุ่น XLT เบาะหนังค่ะ จำหน่าย อยู่ในส่วนของรุ่น DBL นะคะ กุญแจเป็นแบบกุญแจรีโมทนะคะ แบบนี้นะคะ พวงมาลัยเป็น ไฟฟ้าค่ะ ช่วยผ่อนแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะคะ ระบบ cruise control ค่ะ ควบคุมเครื่องเสียงนะคะ หน้าจอ เป็นแบบนี้เลยนะคะ นี้เป็นเปิดไฟเปิดปิดไฟหน้านะคะ หรูหราเหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของรุ่น XLT ค่ะ มี ABS นะคะ EBD นะคะ มาพร้อมระบบความปลอดภัยค่ะ เป็นไงบ้างคะ สำหรับคลิปนี้ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจแจ้งอายได้เลยนะคะไอแปะลิงก์ Line ID หรือเบอร์โทรศัพท์นะคะ ไว้ท้ายคลิปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตนำรถไปส่งมอบนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะคลิปนี้ สุดหล่อ DBL รุ่น XLT ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อไปค่ะ สอบถามโปรโมชั่นได้เลยนะคะ ไอทิ้ง Line ID แล้วก็เบอร์โทรไว้ท้ายคลิปค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ